สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เรามาดูนะคะว่ากระถางหมักเศษอาหารจะกลายมาเป็นกระถางปลูกพริกได้อย่างไร เรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันนะคะว่า กระถางหมักเศษอาหารประกอบไปด้วยอะไร แต่ละชั้นแต่ละชั้นมีอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันนะคะ ในการหมักครั้งนี้เราใช้กระถางพลาสติกขนาด 17 นิ้วนะคะ เพราะว่าเขามีรูเยอะและก็รูใหญ่การระบายน้ำดีค่ะ และครั้งนี้เป็นฤดูแล้งและก็ฤดูหนาวด้วยนะคะ คือมันหนาวแต่ว่ามันก็คือแล้งนั่นเองนะ เราจะไม่ถมนะคะ จะไม่ถมก้นกระถางค่ะท่านผู้ชม ไม่ถมไม่ขุดปล่อยโล่งไว้อย่างนี้ เพราะว่ามั่นใจว่าแมลงวันจะไม่มารบกวนนะคะ เพราะว่าขี้วัวน่าจะเอาอยู่ค่ะ ชั้นแรกก้นกระถางเราจะใส่ขี้วัวนะคะ การหมักครั้งนี้จะแตกต่างออกไปจากครั้งก่อนนะคะ เพราะว่าเรากะว่าเราจะเหลือพื้นที่สำหรับปลูกพริกเอาไว้ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเสร็จขั้นตอนการหมักแล้ว จะต้องเหลือพื้นที่ให้มากขึ้นกว่าครั้งก่อนค่ะ ดังนั้นเราจะย่อส่วนลง เราจะเปลี่ยนจากขี้วัว 1 กระถาง 10 นิ้ว เราก็จะเหลือ 1 กระถาง 8 นิ้วนะคะ เราก็จะใส่ขี้วัวลงไปที่ก้นกระถาง ขี้วัวจะช่วยย่อยและก็จะช่วยซับเอาส่วนที่เป็นน้ำของเศษอาหารเอาไว้นะคะ ไม่ให้ไหลเลอะเทอะออกไป ถ้าเป็นหน้าฝนจะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะคะ ขี้วัวต้องมากขึ้นแล้วก็ต้องมีการฝังการถมก้นกระถางด้วย ปริมาณของเศษอาหารที่ใส่เข้าไปเราก็จะตวงด้วยกระถาง 8 นิ้วเหมือนกันนะคะ ใช้ 2 ส่วนก็คือ 2 กระถาง ชั้นแรกขี้วัว 1 ส่วนนะคะ 1 กระถาง ชั้นที่ 2 เป็นเศษอาหาร 2 ส่วนคือ 2 กระถาง เวลาตวงเราก็ตั้งลงในนี้เพื่อน้ำให้มันไหลลงที่ขี้วัว ได้ 1 แล้ว ต่อไปกระถางที่ 2 เราก็จะตักแบ่งนะคะ เราจะไม่เทพั่วลงทั้งหมด วิธีนี้นี่เราจะได้กลิ่นของเศษอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเศษอาหารจะต้องบูดเน่าน้อยที่สุดนะคะ อย่าเอาไว้นานนะ อันนี้คือมีงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้ เช้ามาก็ทำเลยค่ะ ทำปุ๋ยหมักเลย ไม่งั้นแล้วมันจะเน่าเหม็น เรามาจับแบบนี้เราจะไม่มีความสุขเลย นี่นะคะ 2 ส่วนล้นๆ อ้าวที อุ้ยครั้งนี้นี่แบบเป๊ะมากเลยมีการตวงเศษอาหารด้วย ได้แล้ว 3 ส่วนต่อไปส่วนที่ 4 คือปิดด้วยขี้วัว ขี้วัวประกบล่างประกบบนขนาดเท่ากันนะคะ ก็ 1 ปริมาณก็คือ 1 กระถาง 8 นิ้วนะคะ จะเห็นว่าการหมักในครั้งนี้ อันนี้คือปิดหัวปิดท้ายด้วยขี้วัวแล้วนะคะ เขาจะเหลือพื้นที่ของขอบกระถางอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เราจะเอาดินดีมาใส่ค่ะ2ส่วน ดินที่เราจะเอามาใส่2ส่วนนี้เป็นดินปลูกที่เราผสมดีแล้วนะคะ เพื่อรองรับรากของพริกที่เราจะเอามาปลูก เทลงไปเลยค่ะ ดิน2ส่วนนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่อาจจะสงสัยว่าดินที่ผสมดีแล้วนี่ผสมยังไง ก็เลื่อนไปดูได้เลยนะคะ เป็นดินสำหรับปลูกพริกที่ครูหนูเพียรเคยทำคลิปเอาไว้อย่างละเอียดเลย ส่วนกระถางที่2ก็คือส่วนที่เท่าไหร่ล่ะ ส่วนที่6เพราะว่าเราใส่2กระถาง ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเขาเหลืออยู่ประมาณ1ฝ่ามือนะคะ ขอบกระถางเหลืออยู่ประมาณ1ฝ่ามือ เราก็จะเอาต้นพริกมาตั้งนะคะ ต้นกล้าพริกที่เราจะนำมาปลูกอายุไม่ควรจะเกิน2เดือนนะคะ อันนี้คือเกิน2เดือนแล้วเขาสูงขึ้นไปก็เลยต้องเด็ดยอดไว้ ถอดกระถางนี้ออกนะคะ แล้วเอาตั้งลง ถอดออกค่ะ ขอวางกล้องก่อนนะคะ เพราะต้องใช้2มือ แต่ต้องใส่ถุงมือด้วย ถอดออกมาแล้วนะคะ คือมีท่านผู้ชมบางท่านถามว่า อ้าว ไม่ถอดกระถางเหรอนะคะเนี่ยก็เลยถอดให้ดูเลยนะคะ แล้วเราก็ตั้งลงตรงกลาง หันด้านหน้ามาทางแสงนะคะ พริก ต้นกล้าพริกก็จะมีด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหน้าคือด้านที่เขาหันหาแสง แต่ถ้าเป็นด้านหลังท่านผู้ชมดูนะคะ นี่เห็นไหม ด้านหลัง คือเราจะไม่เห็นข้างหน้าเขา เขาจะหันหน้าไปอีกด้านหนึ่ง เราก็จะเห็นด้านหลังเขาเห็นไหมคะ ให้หันด้านหน้ามาทางรับแสงนะคะ มันสิงวกหาแสงว่าสันทนนี่เห็นไหมคะ ขั้นต่อไปเราจะเอาดินที่ผสมดีแล้ว มาใส่รอบๆต้นกล้าของพริกนะคะ3ส่วนค่ะ มาดูกันค่ะ วันนี้จะผสมดินดีให้ท่านผู้ชมดูด้วยเป็นการทบทวนนะคะ มาดูกันค่ะ เราจะใช้กระถางขนาด10นิ้วนะคะ ในการตวงพอดีเลย เพราะว่าเราต้องการ3กระถางนะคะ กระถางที่1ประกอบด้วย อันนี้เป็นดินกระสอบค่ะ ซื้อมาใหม่ๆ กระสอบละ25บาท ส่วนอันนี้เป็นดินเก่านะคะ ดินเก่าไปเอามาจากกระถางที่เคยปลูก แต่ตอนนี้เราไม่ปลูกแล้ว ต่อไปส่วนที่3คือ ปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักซึ่งเราก็หมักเศษอาหารนี่แหละ เมื่อมันครบ2เดือนเราก็มาผึ่งไว้แบบนี้ ปกติผึ่งไว้อันนี้ใต้ต้นขนุนนะคะ แต่สายๆประมาณนี้นี่แดดจะส่องค่ะ คือเราจะไม่ตากแดดจัดๆนะคะ จุดประสงค์เราคือร่มรำไรนะคะ แต่บังเอิญวันนี้ยังไงล่ะ แดดส่องค่ะ และที่ขาดไม่ได้เป็นประจำครูหนูเพียรจะใช้ก็คือปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด2กำมือ แล้วก็มูลไส้เดือน2กำมือนะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ใส่แค่3ส่วนนี้ก็พอ แต่ถ้าเรามี2ส่วนนี้มันก็จะเป็นทีเด็ดเลยแหละนะคะ เหมือนใส่อะไรที่มันพิเศษพิเศษขึ้นมานะคะ พริกเราจะได้เจริญเติบโตได้ดีขึ้น เมื่อพร้อมแล้วก็เทรวมกันเลยค่ะ ผสมกัน ผสมให้เข้ากัน เทรวมกันเลย ค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าจะใช้มือในการคลุกเคล้าอย่าลืมนะคะ ต้องสวมถุงมือทุกครั้งค่ะ เซฟตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามันแห้งมีลักษณะแห้งมีฝุ่นละอองก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ เซฟตัวเอง เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะเอาใส่กระถางขนาด 8 นิ้วนะคะ ใส่กระถางขนาด 8 นิ้วไปใส่รอบๆต้นกล้าของพริก พร้อมแล้ว 3 กระถางเทไปรอบๆ 3 กระถางนี่จะพอดีเลย ครูหนูเพียรทำมาหลายกระถางแล้วมันก็เลยกะถูก นี่นะคะ ก็กะถูก ถ้าเราใส่กระถาง10 นิ้วแบบล้นๆ มันก็จะล้นๆกระถางใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่ ยังมีขอบเหลืออยู่ค่ะ เล็กน้อย นะ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะห่มดินด้วยฟางนะคะ การห่มด้วยฟางแบบนี้นะคะ มันก็จะล้นๆออกมา เราก็ใช้กรรไกรตัดออกค่ะ เพื่อให้เกิดความสวยงามไม่ลุ่มล่ามนะคะ ตัดออก ขั้นต่อไปก็คือการรดน้ำ น้ำแรกที่เรารดขอให้เป็นน้ำจุลินทรีย์นะคะ ในครั้งนี้ครูหนูเพียรรดน้ำจุลินทรีย์เจ้าเจ๋งนะคะ 1 แคปซูลจะขยายออกเป็นน้ำจุลินทรีย์ได้ 20 ลิตร ตอนนี้เราลดลงไป 3 ลิตรนะคะ พอดี พอดีกับกระถาง 17 นิ้วกับน้ำ3 ลิตรนี่พอดีเลย นี่ให้ชุ่มฉ่ำเลยน้ำแรกนะคะ ให้จุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปครอบครองพื้นที่ ก่อนที่จุลินทรีย์ตัวอื่นจะเข้ามาครอบครองนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำทุกวันตามปกติค่ะ อันนี้แนะนำท่านผู้ชมเลยว่าถ้าเลือกได้ให้ทำขั้นตอนเหล่านี้ในตอนเย็นนะคะ แต่ครูหนูเพียรไม่มีเวลาตอนเย็นก็เลยต้องใช้ตอนเช้า แล้วก็เช้าสายๆด้วย แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าพริกของเรามันมีตุ้มอยู่ มันรากของเขาจะได้รับการกระทบกระเทือนน้อย พริกต้นนี้ถูกปลูกไว้ที่ใต้ต้นขนุนนะคะ แต่ก็มีแสงแดดส่องมาอยู่นะ ไม่แนะนำให้ตากแดดแบบว่าไม่มีร่มไม้เลยนี่เขาจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าแดดประเทศไทยแดดโลกของเราทุกวันนี้ร้อนจัดมาก เพราะฉะนั้นต้นพริกก็ต้องการพี่เลี้ยงที่จะคอยบังแดดบังลม ค่ะ กระถางหมักเศษอาหารได้กลายเป็นกระถางปลูกพริกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ครูหนูเพียรจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูเป็นประจำ อย่าลืมกดติดตามครูหนูเพียรไว้เลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจและกำลังมองหากระถางพลาสติกสำหรับการหมัก หรือว่าปลูกพริกนะคะ ขนาด 17 นิ้วนี่จะพอดีเลยค่ะ ครูหนูเพียรเลือกไว้ให้แล้วนะคะ เป็นลิงก์ของ Shopee อยู่ใต้คลิปนี้เอง ท่านผู้ชมกดเข้าไปแล้วก็เลือกซื้อได้เลย เป็นกำลังโปรโมชั่นนะคะ 5 ใบ 5 ใบ 105 บาทก็ตกใบละประมาณ 21 บาท ซึ่งไม่มีอีกแล้วนะคะ ตามร้านค้าไม่ได้แล้วแบบนี้รีบกดนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงโปรโมชั่น ถ้าเกินจากนี้ไปราคาอาจจะเด้งขึ้นไปอีกนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ของดีไว้ใช้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ